สวัสดีค่ะ พาทุกคนมาอัปเดต รังมิ้ม รังมิ้มนะคะทุกคน นี่ อันนี้ นี่ค่ะทุกคนดู ประมาณ ใหญ่มากค่ะรังใหญ่มาก ใหญ่กว่าฝ่ามือนะคะ ประมาณจานหนึ่งค่ะทุกคน นี่ มาอัปเดตรังมิ้มให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะว่า น้องเขาอยู่ยังไง เบิ่งเด้อพี่น้องมันบิน บางตัวก็บินออกไป ดูดน้ำหวาน มาสร้างรังนะคะ รังมิ้ม เดี๋ยวดูใกล้ๆเนาะ น้องเขาอยู่ยังไงเอ่ย อันนี้คือเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะทุกคน เกิดขึ้นตามธรรมชาติเลยค่ะพี่น้อง เขาจะสร้างรังอยู่กิ่งไม้ อันนี้คือ ต้นน้อยโหน่ง น้องเขาอยู่ต้นน้อยโหน่งนะคะ รังมิ้ม สวยงามมาก เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆ เป็นสิ่งที่ธรรมชาติ สร้างขึ้นเองนะคะ ขยายให้ดูว่าอยู่ยังไง มาอัปเดตรังมิ้มนะคะทุกคน หลายค่ะค่ะพี่น้อง บางตัวก็บิน บางตัวก็บินไป ดูดน้ำหวาน นี่ค่ะพี่น้อง รังมิ้มรังมิ้ม อยู่ต้นไม้แบบนี้ค่ะทุกคน อยู่ต้นไม้แบบนี้นะ เนี่ย อยู่ต้นไม้แบบนี้ เดี๋ยว มองมุมนี้ดีกว่า จะได้ไหม นี่ค่ะ ข้างหน้าจะใหญ่ๆ ข้างๆก็จะเป็นแบนๆอย่างนี้ ข้างๆเป็นแบนแบบนี้ค่ะพี่น้อง รังมิ้มรังมิ้ม พี่น้องยัวเยียยัวเยียอยู่ อันนี้เราจะเลี้ยงไว้นะคะ เลี้ยงไว้ ไว้ดู ความพัฒนาการของเขาว่าเขาจะเป็นยังไง อยู่แน่นนะ สามัคคีกันมากเลย เดี๋ยวเราจะมาติดตามรังมิ้มไหนใหม่นะคะทุกคน คลิปนี้ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ